วิธีปิดแถบรายชื่อตอนที่เรากำลังจะแชร์รูปให้คนอื่นนะครับตรงนี้เลย ปิดมันออกยังไง มาดูวิธีทำกันเลย อย่างแรกนะครับสำหรับคนที่ต้องการปิดเฉพาะบางคนนะครับ เมื่อเพื่อนๆอยู่ในหน้าแชร์เรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้เราไม่ต้องการให้คนไหนขึ้นมาแสดงตรงนี้นะครับ ให้เราเอานิ้วแตะค้างไว้ที่ชื่อคนนั้นครับผม แล้วก็กดไปที่แนะนำให้น้อยลงตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการปิดทั้งแถบให้หายไปเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆไปที่การตั้งค่าหรือว่า setting ที่เป็นไอคอนรูปฟันเฟือง จากนั้นให้เราเลื่อนลงมาหาคำว่า Siri และการค้นหาตรงนี้ครับผม ในหน้านี้ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมานะครับ ในส่วนของคำแนะนำจาก Apple ตรงนี้ เขาจะมีเมนูที่ 3 นะครับ นับจากบนเนี่ย แสดงในระหว่างการแชร์ให้เพื่อนๆกดที่ทางด้านหลังได้เลย ชึบ เพียงเท่านี้นะครับ รายชื่อการแชร์ตรงนี้ก็จะหายไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองหายไปทั้งแถบเลยนะครับ แบบนี้ และถ้าเกิดใครต้องการเปิดกลับมาก็ทำวิธีเดิมเลยครับผม โอเค ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ